เอาแล้ววันนี้อยู่กับครูอัศวินพอรีวิวอีกแล้วนะครับวันนี้จะมาบอกวิธีการเชื่อมต่อ K1 อย่างละเอียดเลยนะครับแบบจับมือทำเลยหลายคนว่าซื้อไปแล้วเนี่ยยังเชื่อมต่อไม่เป็นไม่รู้ว่าปุ่มไหนสามารถทำอะไรใช้อะไรได้บ้างวันนี้มาแนะนำจับคู่ให้ได้นะครับกับไมค์นะครับ F22 เป็นไมค์ที่เสียงพุ่งแรงดูดเสียงได้ดีตัดเสียงรบกวนได้สุดยอดนะครับมีขาตั้งแถมมาให้เลยนะครับแล้วก็มีนะครับตัวฟองน้ำให้ก็ยังมีฟิลเตอร์มาให้ด้วยแบบนี้เลยนะฮะถ้าใครสั่งชุดใหญ่ไปนะครับราคาหลักร้อยเหมือนเดิมแรกนะครับเราจะเห็นช่องตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าช่อง5โวลต์นะครับเอาไว้ใส่สายชาร์จนะครับไว้ใส่ที่ชาร์จที่เขาแถมมาให้นะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับพอเสียบไปปุ๊บ นะฮะ ป้าก็ให้นะครับไปครับไลฟ์1กับไลฟ์2คืออะไรครับเราเตรียมโทรศัพท์มา1เครื่องนะครับที่เราจะไลฟ์ก่อนนะครับสมมุติว่าผมให้เป็นเครื่องนี้แล้วกันนะครับเครื่องนี้นะครับเพียงแค่เราเปิดหน้าจอนะครับหน้าจอที่ไลฟ์นะครับ เราก็เอาสายที่เขาแถมให้นะครับนี่สายแบบนี้เลยนะครับ สายสีขาว1เส้นเสียบเข้าไปที่ช่อง ไลฟ์1นะครับถ้าโทรศัพท์เรามี 3.5 อยู่แล้วแบบนี้นะครับเสียบเข้าไปได้เลยครับแล้วก็เปิดหน้าจอที่เป็น บันทึกวิดีโอนะครับเราก็อัดเพื่อที่จะทำการไลฟ์นะครับหรือ ทำการบันทึกคลิปนะครับเสียงต่างๆที่เข้าไปเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในเครื่องนี้เลยผมจะเอาเครื่องนี้นะครับ เป็นไลฟ์นะผมจะไว้อย่างนี้นะครับไว้อย่างนี้เลยพอเราได้ลักษณะนี้แล้วนะครับกล้องอยู่นี่แล้วนะครับกล้องที่เราจะไลฟ์นะครับกล้องที่1นะครับถ้าเราอยากจะไลฟ์ตัวที่2เราก็ทำแบบลักษณะเดียวกัน2กล้องนะครับมันจะมีไฟวงแหวนใช่ไหมครับแล้วก็มีกล้องไลฟ์2ช่องนะครับเผื่อเราอยากมี2 user นะครับหรือจะมีเพื่อน2คนมานั่งไลฟ์นะครับแล้วก็ collab กันเช่นนะครับนายกกับนายขอนายกสนใจเรื่องเสื้อผ้านายขอสนใจเรื่องเสื้อผ้าเป็นเพื่อนกันนะครับแล้วก็มา collab กันนะครับแล้วก็ไลฟ์สดขายสินค้าขายเสื้อผ้าด้วยกันนะครับแล้วก็เรียกผู้ติดตามเข้ามาเชื่อมโยงกันในการไลฟ์นั้นเห็นไหมครับว่าประโยชน์ของ2ช่องคือแบบนี้นะครับ
อีกนิดนึงแถมให้นะครับถ้าโทรศัพท์เราไม่มีรู 3.5 เราจะต้องซื้อสายแปลงมาแบบนี้นะครับเช่นสายแปลงของ Type C นะครับก็เสียบ Type C ไปหรือสายแปลงของที่จะเป็น iPhone iOS นะครับเราก็เสียบเข้าไปนะครับมันจะมี2แบบนะ แบบที่เป็นรูเดียวกลมๆไว้ใส่สาย 3.5 นะครับกับแบบที่มีสาย 3.5 ด้วยแล้วก็เสียบตัว ชาร์จเข้าไปด้วยนะครับ นี่ฮะเราก็แปลงเข้ากับโทรศัพท์เพื่อที่จะไปไลฟ์สดได้เลยสะดวกสบายมากครับปรบมือ นะครับ
ช่องต่อไปครับ Accompaniment นะฮะช่อง Accompaniment เห็นไหมครับ Accompaniment คือเราจะเอาเพลงเข้านะครับเราก็ต้องมีเครื่องสำรองอีกเครื่องหนึ่งหรือแท็บเล็ต iPad นะครับโทรศัพท์เก่าๆ แม้แต่กระทั่งโน้ตบุ๊กเก่าๆนะครับที่ไม่มีบลูทูธนะครับที่ไม่มีบลูทูธนะครับเราก็เอาสายที่เขาแถมให้อีกเส้นหนึ่งนะครับไปเสียบในช่อง Accompaniment นะครับ นี่ ปุ๊บเลย accompaniment นะครับช่องที่มันเขียนยาวๆที่สุดนั่นแหละนะครับแล้วก็เอาปลายสายนะครับไปเสียบเข้ากับรู 3.5 นะครับในอุปกรณ์ที่เราต้องการเอาเพลงเข้านะครับปุ๊บน่ะได้แล้วครับเราก็กดเพลงพอเราเพิ่มเสียงดนตรีเข้าไปอาจจะยังไม่มีเพลงดังเพราะอะไรครับเพราะเรายังไม่ได้ใส่ลำโพงนะครับลำโพงคราวนี้มาดูลำโพงกันนะครับลำโพงก็คือช่องต่อไปเลยครับเราก็ใช้ซาวได้นะครับซาวก็คือสายลำโพงนะครับนี่เรามีสายลำโพงแล้ว ลำโพงของผมเป็นตัวนี้ครับ นี่เดี๋ยวมีลิงก์ให้ด้วยนะครับเป็นลำโพง soundbar นะครับของซึนามินะครับเพียงแค่เราหมุนปุ่มนะครับก็เป็นการเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้ไฟก็จะวิ่งนะครับแล้วก็มีการ touch ตรงนี้นะครับมันจะมีรูปนิ้วนะฮะ touch เพื่อให้ทำไมครับเปลี่ยนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะแยกออกจากกันนะครับเอาวางข้างๆนะครับ จัดโต๊ะคอมพิวเตอร์ให้สวยงามเป็นทั้ง soundbar แบบนี้แล้วก็เป็นทั้งมอนิเตอร์ลำโพงได้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยผมเสียบไปแล้วปุ๊บ นี่อย่างนี้นะ สายของเขาก็มีให้นะครับคือทุกอย่างที่มันเป็นลำโพงอ่ะถ้ามันมีสาย 3.5 นะจำไว้เลยว่ามันเสียบเข้ากับเครื่อง sound card ที่เป็นรู 3.5 ได้หมดเสียบเข้าไปช่องซาวนะครับเสียบไปช่องซาวปุ๊บเข้าให้คราวนี้เรากลับมาเปิดเพลงที่เราเสียบไปในช่อง accompaniment นะครับดูซิดังไหม ดังแล้วนะครับต่อไปครับก็จะเป็น มอนิเตอร์นะครับ ช่องมอนิเตอร์ช่องมอนิเตอร์ก็คือเราสามารถที่จะเอาสายลำโพงเนี่ยไปเสียบมอนิเตอร์ก็ออกดังเหมือนกันนะเช่น เปิดเพลงแล้วนะครับ ลองดูนะ เห็นไหมครับ ลำโพงเขาก็จะดังเหมือนกันนะแล้วช่องนี้ทำไว้ทำไมแล้วช่องนี้ทำไว้ทำไมก็เพื่อที่จะให้ใส่หูฟังธรรมดานะครับของเรานะครับส่วนช่อง sound ก็ออกลำโพงไปใช่ไหมเราอยากได้หูฟังเราก็เสียบครับ หูฟังธรรมดาคืออะไรครับก็คือที่มันมี 3.5 แล้วก็เสียบนะครับแล้วก็ฟังได้เลยนะครับเป็นหูฟังแบบมือถือก็ได้นะครับอย่างเงี้ยเสียบเข้าไปได้เลยนะครับก็คือช่องของหูฟังนะครับช่องต่อไปครับเป็น headset ครับ headset ก็คือหูฟังที่มีไมค์ในตัวแบบนี้นะครับหูฟัง gaming ลักษณะอย่างเงี้ยครับที่มันมีไมค์ในตัวอย่างนี้นะฮะ
นี่ฮะ โลโลเห็นไหมฮะมันก็พูดได้เลยมันมีไมค์ในตัวอันนี้ติดเอฟเฟกต์ไว้อยู่
ผมเอาเอฟเฟกต์ออกแล้วว่าเจ้าตัวเนี้ยคุ้มเลยนะครับถ้าใครจะไลฟ์สดข้างนอกเอาเราไม่ต้องซื้อไมค์ไม่ต้องซื้อลำโพงไม่ต้องซื้อหูฟังอะไรมากมายเลยเราซื้อแค่ headset ตัวเนี้ยตัวเดียวเราสามารถที่จะเอาเครื่องไลฟ์นะครับต่อสายสีขาวไลฟ์หนึ่งเครื่องแล้วเนี้ย หูฟังเนี่ยแค่ชุดเดียวแล้วก็ยกอุปกรณ์มีแค่3ชิ้นหูฟัง ไมค์มันในตัวอยู่แล้วเห็นไหมฮะมันออกอยู่แล้วเราก็ได้ยินอยู่แล้วนะครับอย่างนี้แล้วก็เครื่องนี้ได้เลยสะดวกสบายมากครับอันนี้เป็นของ Razer นะครับRazer Kraken Pro V2 นะครับ ตอนราคาออกมาใหม่ๆนี่ก็ประมาณ 3,000 4,000 ได้นะครับตัวนี้ก็เหลือแค่พันนิดๆน่าเล่นนะครับรุ่นนี้ครับใช้ได้เลยนะครับ ต่อไปครับ ไมค์ครับ ไมค์1ไมค์2นะครับแล้วก็ ไมค์ dynamic นะครับไมค์คือเราก็ใช้ไมค์อย่างนี้เลยนะครับปลายสายเป็น 3.5 นะครับก็เสียบเข้าไปนะครับ ช่องไมค์นะครับ แล้วก็ปรับ volume ไมค์ดังตรงนี้นะครับอันนี้ลำโพงมันอยู่ใกล้ไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ยมันจะหอนดี ดังนั้นเนี่ยนะครับ F22 เนี่ยมันพุ่งอยู่แล้วนะครับ หมุนก็หมุนไมค์สำหรับวิธีการใช้งานที่เหลือก็คือตามเมนนี้ไปเลยนะครับ เวลาที่เราเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราเช็คสัญญาณให้ดีนะครับมันก็จะครบนะครับเรียกปรบมือนะครับ
Thank you very much.
ขอบคุณ KO นะครับ ส่วนไมค์สายนะครับทีนี้มี 2 ช่องก่อนเนาะเดี๋ยวกลับมาก่อนไอ้ไมค์นี่มี 2 ช่องก็เพื่อนเราคนหนึ่งไงนายกกับนายขอไงนายกเขาก็มีเครื่องเขาเครื่องหนึ่งนะครับนายขอก็เครื่องหนึ่งนะฮะนายขอเครื่องหนึ่งสมมติตัวอย่าง นายกเครื่องหนึ่งนายขอเครื่องหนึ่งช่องไลฟ์2ช่องใช่ไหมที่เสียไปนะครับแล้วก็ไมค์2ตัวคนละตัวนั่งด้วยกันนะครับแล้วก็ collab กันอย่างเงี้ยมันเป็นไลฟ์2ช่อง ช่องนี้ก็ของนายกช่องนี้ของนายขอขายสินค้าคุณจะทำอะไรก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยสะดวกสบายมากๆและนี่คือ K1 ครับสุดยอดครับปรบมือนะครับสุดท้ายครับอยากฟังเสียงไมค์ dynamic ไหมได้ฮะนี่ อันนี้ต่อครบทุกช่องให้ดูเลยนะ นี่ไมค์ dynamic หรือไมค์สายนะครับผมก็ยังไม่เอาไอ้นี้ออกนะผมจะเสียบให้ครบทุกช่องเลยเนี่ยว่าตอนที่มันใช้งานได้มันใช้งานได้จริงไหมนี่เอาออกไปก่อนนะครับ dynamic แล้วก็เสียบเอาไมค์คอนเดนเซอร์ออกก่อนนะครับแล้วก็เสียบ dynamic เข้าไปในรูนี้ มือสั่นนะครับเสียบจึ๊กโล one two one two เห็นไหมครับก็ดังเหมือนกันนะฮะตอนนี้ดังมากไม่ได้เดี๋ยวตัวนั้นมันจะหอนนะนี่แล้วเวลาเราเปลี่ยนเอฟเฟกต์เขาจะไปไหมเขาจะเปลี่ยนตามไหมไมค์ dynamic ก็เปลี่ยนไหม เสียงผู้ชาย เสียงผู้หญิง เสียง เสียงคนหุ่นยนต์ เสียงคนแก่ เห็นไหมครับก็สะดวกสบายมากโอเคเปลี่ยนมาคืนนะ คราวนี้อีกนิดนึงนะครับ สำหรับ accompaniment ที่เราเอาดนตรีเข้านะครับเอาดนตรีเข้าที่เราเสียบดนตรีเข้านะแบบนี้นะ ครับถ้าเราไม่อยากให้สายมันละเกะละกะมากมายถ้าเครื่องนั้นเนี่ย มีบลูทูธอยู่แล้วเราสามารถดึงสายออกได้เลยนะครับแล้วเราก็กดบลูทูธมันจะมีปุ่มบลูทูธอยู่นะครับใน K1 นะครับ เนี่ยครับมันจะมีคำว่า K1 ในการเชื่อมต่อใช่ไหมครับเราก็สามารถเปิดโดยที่ไม่ต้องใช้สายครับแบบนี้เลยเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ สะดวกสบายมากๆนะครับ เรายังสามารถร้องคาราโอเกะได้ด้วยนะครับนี่ฮะ ก็วิธีการเชื่อมต่อก็เหมือนเดิมเลยนะครับ นี่นะฮะแล้วก็เอาไมค์มานะครับร้องคาราโอเกะเปิดคาราโอเกะได้เลย
เป็นเพียงแค่ชายขี้เหม็น
วันนี้ฝากเอาไว้ครับว่า F22 ครับไมโครโฟนรุ่นนี้เลยนะครับ
แบบว่าพุ่งพุ่งเลยนะฮะกับ K1 จับคู่กันยังไงก็ถูกใจแน่นอน ลืมอะไรอีกไหมเอาเดี๋ยวไม่ออกก่อน
ลืมอะไรอีกไหมน่าจะกีตาร์ถามว่า ใส่ยังไงใส่กีตาร์ยังไงนะครับกีตาร์นะครับเราก็เสียบสายเข้าไปข้างหลังใช่ไหมแล้วเขาจะมีสายกีตาร์แบบนี้ให้แต่เราไม่สามารถเสียบเข้าได้กับช่อง accompaniment นะครับเราจะต้องมีสายแปลง1ตัวนะครับเป็นตัวแปลงพูดผิดนะครับตัวแปลงแจ็ค 3.5 นะครับตัวนี้เป็น 6.5 นะครับเสียบเข้าไปปุ๊บกับสายกีตาร์นะครับแล้วก็ เอาเข้าไปที่ accompaniment นะครับหรือช่องที่เอาเพลงเข้านั่นแหละนะครับเราก็สามารถที่จะเล่นกีตาร์ได้เลยนะครับวันนี้มีแค่นี้ครับสวัสดีครับปรบมือวู้